สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาดูวิธีแก้ปัญหานะครับผมตัวซิปขยายนะครับ ของบางรุ่นนะครับที่รูดแล้วติดแบบนี้นะครับผมลูกค้าได้ของแล้วรูดซิปขยายแล้วติดนะครับ ก็ ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นปกตินะครับของส่วนขยายเกือบจะทุกรุ่นนะครับ บางที บางใบก็จะรูดแล้วติดนะครับ บางทีบางจังหวะเราก็รูดไม่ติดอย่างนี้นะครับ บางทีก็รูดแล้วติดอย่างนี้นะครับ เพราะว่า มันจะติดตัวตะเข็บซิปตัวนี้นะครับผมตะเข็บซิปตัวนี้จะเป็นส่วนของผ้าขยายนะครับ เย็บมาติดตรงนี้นะครับ จะจะมีทุกใบนะครับผม วิธีแก้ก็ ให้ดึงหัวซิปออกจากตัวกระเป๋านะครับ แบบนี้นะครับ แล้วค่อยดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เอานิ้วเนี่ยกดกดตัวตัวตะเข็บด้านในให้ลึกเข้าไปนะครับ มันจะได้ไม่สัมผัสตัวซิปจะไม่ไปสัมผัสกับตะเข็บนะครับ ก็จะดึงง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงแบบไม่กดดูนะครับ นี่นะฮะมันจะติดนะครับ ติดนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอามือกดนะครับ กดเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วดึงนะครับ มือนี้กดนะครับ มือนี้ดึงนะครับ ก็ จะรูดง่ายขึ้นนะครับ ก็จะไม่ติดตัวตะเข็บตัวนี้นะครับ หรือถ้าลูกค้าท่านใดสะดวก กดไม่สะดวกนะครับ ก็หาเอานิ้วไปขวางตะเข็บไว้ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ นี่นะครับ ผมจะติดนะครับ พอรูดไปติดปุ๊บก็รูดลงนิดนึงนะครับ แล้วก็เอานิ้วไปขวางไว้ แล้วก็ดึงขึ้นแค่นี้นะครับ ตัวนิ้วเราก็จะขวางตัวตะเข็บไว้ ก็จะทำให้ไม่ติดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ